ย้านเกินเหตุก็ยิงไว้ก่อนก็มีซั่นเด้อมันก็บ่แน่เสมอไปดอก ไอ้พวกหากินนะย้านหมู่อนุรักษ์ยิงก่อนจังซี่นะ มันฮ้อนก่อนเหตุมันย้านเกินไปมันยิงมันก็เลยได้ปะทะกัน
สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผม เป็ดน้อยตัวหนึ่งครับผม สิเป่าให้มันพอง สูตรผมเนาะครับ เป่าให้มันพองจักหน่อยพอลกขนง่าย บ่ขึ้นพี่เอ้ย มันคือบ่ขึ้นเหรอ
เป่าหนังหรือเป่าลอดคอมันนั่น
เอาไหม เอาไหมครับ เอาไหม
สอดเข้าหนังมันนี่นะ สอดเข้าใต้หนังมัน
เอาไหม เอาไหม
โอ้ย หลงเลย อย่าไปเป่ามันลูกพี่ มันบ่แม่นนี่น่ะ มันเข้าเมี่ยงมันนี่น่ะ ที่มันคนว่ามันสิ
โอ้ ขนบัวครับพี่น้อง
โอ้ย ลมมันสูงขนาดนี้ โอ้ย ผมว่าเอามารุ่นเลย มารุ่นไฟ
ได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง โอ้ย สิเป็นลม โอ้ย โอ้
มีช่องยูทูบอยู่
โอ้ พี่น้องเลย ครับ นี่นะ มื้อนี้มาหาน้องครับ มาเล่นกับหมู่กับพวกอยู่เฮียนะครับ แถวเลาะตีนเขา เลยน้องเลยว่าเอาเป็ดมาลาบจักโตว่าซั่นน่ะ เพิ่นว่า เดี๋ยวมาหาอ้ายใหญ่ครับ 10 ปีแล้วครับ บ่ได้มาพ้อเพิ่นจักเทื่อ
โอ้ย เป็นบุญจังใดก็บ่รู้ดอก
นะ คักหลายเด้อเพิ่นน่ะ
บ่ได้เห็นกันจักเทื่อ 10 กว่าปีแล้วมาพ้อกัน
เอาครับ มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้
มาเด้อ มาเด้อ ลาบเป็ดเด้อ แซ่บๆ ได้เลย ลู่เป็ดเคยบ่
เป็ดกับ
ลาบ ดูกมันก็ต้ม สดน้ำโอ้ยนัว สมบักกอกนี่ หัวหอมกระเทียมลงใส่ลงไป ต้มน้ำมันร้อนสิเปื่อยๆสักหน่อยนะโอ้ย
นี่แหละครับขาดบ่ได้ก็คือตัวนี้ละ แนวพาด
เหมือนกับพี่กับน้องกันตลอดเลยอ่ะ
สั่งกุก มาจากพิเศษเลย
สิเดี๋ยวพวกนางทีหลัง เฮ็ดให้ดูไวสูตรนี่
ไวแม่นบ่ครับ
ไว
โอ้
ไวขึ้นเอา นี่เอาขาออกก่อน
เฮ็ดเป็ดนี่จำเป็นต้องเอาขาออกก่อนแม่นบ่พี่
ใช่ได้ไก่เป็ดไก่ได้เหมือนกัน เอาขาออกก่อนเราเดี๋ยวสิเฮ็ดสูตร ให้ดู
นี่นะครับ
คนติดคนบัวใหญ่มัน ว่าเนียงเอานั้นออก ก่อนก็ได้บ่เป็นหยังเอาเดี๋ยวแต่ถนัด
เป็ด
ลูกมันแข็งมันก็ ดึงยากเด้ โอ้ยมันติดอยู่จังเลยอะเบิ่ง เอ็นมันเหนียวจังเลย นี่
โทรหาไอ้วุฒิเหรอ
สันในสันใน
สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับพี่น้อง
ปีนขึ้น
หัวทาบี
คือหีทาบัว
นี่ครับพี่น้อง ปิ้งครับตัวนี้สิปิ้งแก้ม
ได้เลยแหละครับ
ขั้นตอนมันโอ้เฮ็ดยากครับเผ็ดเป็ดนี่นี่ครับหนังมัน ผมบ่ได้หมดอยู่
หลายตัวนึงบ่แม่นน้อยๆเนื้อมันดุตก ลูกพัก
ซอยหนังทอดครับพี่น้องทอย ซอยแซ่บๆทอดกรอบๆจังเอามาลาบเลือดนี่อ้าย
เอามาปรุงเอามาปรุง
โอ้อ้าวนี่ครับสูตรได้ครับเนี่ยสูตร
สูตรแต่ละภาคเนาะ
เอาเตี้ย
แต่ละภาคแต่ละถิ่น
ถ้าเบิ่งครับเบิ่งเนื้อเป็ดครับเบิ่งแหน่ว่าเป็นเนื้องัวพี่น้องเอ้ยซอยจุจักบาทที่เป็นหยังแหละครับ เบิ่งแหน่ แดงองตรงว่าเป็นเนื้องัวไหม พูดนะโอ้ย ซอยจุมึงเด้ครับพี่น้องมึงเนี่ยพูดนะ เนื้อมันงามอีหลีครับ มันเป็นเนื้องัว หุงข้าวพร้อมครับพี่น้องเอ้ยกินข้าวแซ่บๆร้อนๆ
เนื้อมันให้มันน้อยๆกว่านี้ ว่าเหลืออีกตั้งโอ้ นี่แหละหอมโอ้ย
ต้ม นี่ก็ต้มน้ำร้อน
โอ้ยจะตากไป
ตุ้มแข็งแรงบ่มีนี่ แข็งแต่ป้าย
ใบอะไรนี่
ไปหมู
ใบหมู
ใบมองกันครับ
อ๋อ เขาปิด ไอ้
แป้งนัว
3 โมง 4 โมง
ว่า
แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลาย
บ่แซ่บ
ฆ่ากูเทเนาะอีเมลไหม
เออกินข้าวก่อน
กินก้อนเข้าไปเดี๋ยวมันแต่ว่ามันปิดกับงาน
กินก่อนกินก่อน
บ่เดี๋ยวมัน
ไว้
ไปส่งหรือไปเอาให้เพิ่นก็
ล็อก
พี่น้องครับ โอ้ยนี่แหละครับผมก้อย
ปิด
อ่ำ
เนื้อยักไหลแต่ถ้าอำมันต้องเลือดลอยๆนะครับเนาะ
ครับผมแม่น นะครับ
ตามพ่อยหนูจะไปกินยา
เบิ่งได้ครับเนื้อมันโอ้พี่น้องครับมาเด้อมากินกับนายฮ้อยเคนครับมื้อนี้
น้ำตาไหลโอ้ยหนูหนหมายเลย ว่ามันยาอย่างไหนมันก็กินใช้กิน3-4 มื้อแล้ว
กินแล้วน้ำตาไหล
เตะ
ครับชิมครับ
ขี่รถเจียงไปขี่รถเจียงไปขี่ไปฮอด โรงเรียนไหม
เย็นเย็น
ไปไหว
เย็นว่า
หนัง
เป็นจังได
บอกให้เราเบิ่งอยู่นั่น
ขอท่าครับ
เอา
ล่ะว่า
ขอท่าครับ
ทานบ่
ซั่นว่า
ผ่าน
ก็บอกให้เบิ่งอยู่
บอกให้เบิ่งอยู่ แต่วันที่4มาบ่เออน่ะแค่ครึ่งเดือน เกี่ยววันที่14มาสิ้นเดือน เขาอาจจะชดเชยให้เดือนหน้านั่นแหละ
เออก็ที่
อันใดอะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ
เรียบร้อยเห็นบ่
เรียบร้อยครับ
ลองซิมเบิ่งกันนะครับบัดนี้ไป
ครับ
เป็นไง
ซิมครับพี่น้องเบิ่งในเนื้อโอ้บ่เห็นดอกเนาะ
บ่
ใส่หม้อซ้อนบัดนี้
อ๋อ
แล้วเอาซอยพี่อ่ะลองมึงอ่ะซอยนึงแซ่บ
โอ้โอ้
เอาแบบโอโอเลยครับพี่น้อง
สมาคม อ้อยมันก็4 โมงพุ่นหลามมันจังซี่เลิกงาน แต่ว่าถามพ่อตัวหน่อยว่า
เป็นไงแซ่บบ่
ไอ้ถึงวันที่18พุ่นหลามท่านมา
มื้อนี้มันวันหยังกัน
สุดยอดครับพี่น้อง
มันวันเสาร์อาทิตย์
14 15 16
สุดยอดอีหลีครับ
7ก็คือวันจันทร์บ่อันนี้10มื้อวันจันทร์เป็นที่วันที่ 17
โอ้ยกุกครับพี่น้องกุกสุดยอดเลยเฮ็ดยากอีหลีครับเฮ็ดตั้งแต่เช้าจนฮอดเกือบบ่ายโมง
18
ก็บ่ได้ว่าหรอกว่า
18เป็นวันอังคาร
ถ้าเป็นค่อยนี่ตับยา
นี่แหละครับผม
อย่าไปวางโทรศัพท์อ่ะ เขาจะบ่ได้เรียน
หลานเล่น
เอาผ้าไปเอา
ตอนนี้
ผักกาดผักกาดที่
ตอนนี้อยู่
บ่แม่น
ดีจังนี้นะ
ไหน
มา
อืม สวยสวยนะ
โอ้ตะวิน
อืม
อุ้ยเราบอกสันทัดดอกกันกินนั่นจะก็เป็นจังได
เอามือเรา
เฮ็ดได้กินบ่ได้ก็สั่งสิบ่กิน
อืม
อันนั้นเหล้าอ่อนเฮาได้นะเหล้ามาให้
มือน่ะ
เออไปน้ำกันมันแกไปหาบ่ได้เขาเลยเป็นเหล้าของสะอี
ปิดนี่เลยผักแกวว่าทางบ่ไหล
แล้วก็
ผักแกวเลยก็พอมีผัก
ก็บ่ได้บอกว่ารับ
ผักที่นัก
ค่อยว่าโทรหาที่ซื้อมา
หัวเป็ดครับพี่น้อง
ที่นักมันนะเอฟที่บอกบ้านนะแค่ต้นไม้นะไอ้ที่ไปกินกาแฟกันเนี่ยเมื่อเช้าที่แกบอกนะ
ไอเป็นนมนางจ้ะไอเครือราชสีห์เหรอ
แกบอกว่าแกต้นไม้นะ จาก4 5
ขอบคุณครับกินข้าวนำกันบัดเนี่ยแฟนคลับทุกคน ที่รับชมช่องนายฮ้อยเคนอยู่เนาะครับ ขอบคุณที่ติดตาม นายฮ้อยเคนตลอดมา
ตอนนี้
คลิปหน้า
ผักกาดที่
ตอนนี้อยู่
กันครับ
บ่แม่น
ดีจังนี้นะ
ไหน
มา
อืม สวยสวยนะ
โอ้ตะวิน
อืม
อุ้ยเราบอกสันทัดดอกกันกินนั่นจะก็เป็นจังได
เอามือเรา
เฮ็ดได้กินบ่ได้ก็สั่งสิบ่กิน
อืม
อันนั้นเหล้าอ่อนเฮาได้นะเหล้ามาให้
มือน่ะ
เออไปน้ำกันมันแกไปหาบ่ได้เขาเลยเป็นเหล้าของสะอี
ปิดนี่เลยผักแกวว่าทางบ่ไหล
แล้วก็
ผักแกวเลยก็พอมีผักแก
ก็บ่ได้บอกว่ารับ
ผักที่นัก
ค่อยว่าโทรหาที่ซื้อมา
หัวเป็ดครับพี่น้อง
ที่นักมันนะ